สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ กาแฟค่ะ กาแฟวันใหม่เนาะค่ะเนาะมาเด้อ กาแฟวันใหม่อากาศข้างนอกก็เป็นอันสลึมสลัวเด้อค่ะ ยังบ่มีแดดออก อันเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนก็สบายดีกันหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะ นอนหลับฝันดีอยู่บ่คะตื่นขึ้นมาก็สดชื่นเด้อค่ะ พักผ่อนเต็มที่แม่นบ่ มื้อนี้แฟนอยู่เรือนนำค่ะ ยังบ่ได้ออกไปข้างนอก มันยังเช้าอยู่ มากินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ จักนิดจักหน่อยได้ทักทายกัน แต่ละมื้อแต่ละวันว่างั้นเถอะปะเห็นหน้ากันนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเด้อค่ะ ดีกว่าบ่เห็นกันแม่นบ่ ดื่มกาแฟหรือว่าจิบกาแฟเนาะค่ะเนาะ ก็คุยกันไปตามอันแต่ละมื้อแต่ละวัน มื้อนี้ยังบ่ได้มีเรื่องแต่เหลืออันแวบเข้ามานำหัวสมองค่ะ เอาดื่มไปดื่มมานะหมดแก้วแล้วค่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ หมดถ้วยแล้วก็ ไปเหอะไปมันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเอาเอ็ดแต่ก็ตามสะดวกเนาะค่ะเด้อมื้อนี้ก็ได้เอาเต็มที่ ก็ทำงานก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะอยู่เรือนก็มีความสุขแม่นบ่ค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ โดยตุ๊กตาก็มีแต่คำว่าขอบคุณที่เข้ามาทักทายมาเบิ่งกันเห็นกันคุมื้อเนาะค่ะเนาะ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีเด้อค่ะ แวบแวบไปแวบมาว่างั้นเถอะปะเจอกัน แล้วก็พ้อกันอันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ